และวันนี้พามาดูบ้าน สาม ห้องนอนที่โครงการเรสท์พหลวัชรพลนะต้องบอกเลยว่าเลิศเลยล่ะเพราะบ้านหลังนี้นะเขามี built-in มาให้พร้อมเลยนี่ดูสิภายในตัวบ้านเขากว้างไหมล่ะนี่มี
อัน
built-in มาให้อย่างตรงนี้จะเป็นตู้อเนกประสงค์นะต่อกันที่โซนถัดไปตรงนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะ
ไป
ตรงกันข้ามก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างมีแบ่งโซนเปียกโซนแห้งมาให้เลยนี่ก็เลิศแล้วไหมล่ะนี่ไปต่อกันที่ห้องครัวนะจ๊ะนี่มี
แค่นี้ นี่
built-in มาให้ครบชุดเลยล่ะนี่เปิดได้ทุกอย่างปิดได้เก็บของได้
และ
flexible มากไปดูกันต่อที่โซนซักล้างด้านหลังบ้านนะครับ นี่กว้างมากเก็บของใหญ่มากสูงด้วยเก็บของได้แฟตเลยและขึ้นมาดูที่ชั้น
ห้อง
สอง อันนี้แวะดูมีพัดลมระบายอากาศติดตั้งมาด้วยนี่จะเจอ
และ
built-in อีกแล้ว detail มากข้างบนชั้น
ข้าง
สอง จะมีอีก สอง ห้องนอนใหญ่นะ เป็น double master bedroom เลยก็คือจะมีระเบียงห้องน้ำส่วนตัวทั้ง
เนี่ย
สอง ห้องนอนเลยจ้าห้องนี้ก็ว่าใหญ่แล้วนะ
ห้อง
เดี๋ยวพาไปดู master bedroom นี่เป็นไงกว้างไหมล่ะ วางเตียงวางเฟอร์นิเจอร์ได้ครบเลยนะ แถมตรงนี้ยังมีมุม walk-in closet ที่มีตู้เสื้อผ้า built-in มาให้ด้วย เชื่อมต่อไปที่ห้องน้ำส่วนตัวของห้องนอนนี้เลยจ้าทำเลโครงการก็ใกล้รถไฟฟ้าและทางด่วนเดินทางสะดวกบ้านไทยนี้ราคาเริ่มต้นที่
ทำ บ้าน
หกจุดสองเก้า ล้านบาท แถมยังมีโปรโมชั่นให้อีกมากมาย เข้ามาดูได้เลยที่โครงการเรสท์พหลวัชรพล